สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Kill The Dragon นะครับ เป็นเกมแนวเลือก choice นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกมันก็จะเป็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นผู้กล้าไปปราบมังกรนะครับ ซึ่งหน้าตาผู้กล้านี่เหมือนกับตัวประกอบในหมู่บ้านถูกส่งมามากกว่านะครับเนี่ย โอเคมา เรามาเล่นกันเลยครับ New game โอเค จะไปที่ตรงบ่อน้ำหรือจะเข้าป่าหรือจะไปที่พงหญ้าสูง ไปที่พงหญ้าเลยดีกว่า มา อุ๊ย ไปเลยต่อ อุ๊ย คุณเจอ monster ที่เป็นหญ้า ตัดมัน หรือคุณจะยืนอยู่ที่พื้นเฉยๆ ตัดสิ เออ คุณโดน monster เอาหนามทิ่มมาที่หัวคุณแล้วคุณก็ตาย เออ อ้าว เริ่มใหม่เลยเหรอ เฮ้ย อะไรตายง่ายจัง กล้าทำไมตายง่ายเงี้ย เฮ้ย แก้แค้น ยืนอยู่ที่พื้น อ่า รับได้ นี่ นี่แน่ แล้วก็ตัดซะ โอเค คุณได้กำจัด monster โอ้โห ลูกกิ้ง เดิน เดินขึ้นไปหรือจะเดินขวา เฮ้ย ตรงไปเลย อ้ว อุ้ย อืม คุณหลบก้อนหินได้ อ่า แล้วคุณก็ทำมันได้ด้วย โอเค เข้าปราสาท คุณได้เข้าปราสาท อืม จะไปที่ตรงเสาหรือว่าจะขึ้นไปข้างบน ไปที่ตรงเสาสิ เออ อุ๊ย อื้อหือ มีคนดักด้วย คุณรู้สึกว่าเหมือนมีใครหลบอยู่ที่เสา โจมตีก่อน หรือจะดูแล้วก็มองมัน ดูแล้วก็มองมัน โอ้ย โดนรัด เออ อ้าว เฮ้ย มันพาไปมาเจอมังกรเลยเหรอ เร็วจัง เฮ้ย เดินไปทางขวาหรือว่าตีมัน ตีมัน เออ คุณโดนมังกรปัดหางใส่ตัวขาดครึ่ง เออ หัก หลังหักเลย เออ เออ เริ่มใหม่เลย โอ้ ไปถึงมังกรละ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะจบไวไป เราไปทางอื่นกันดีกว่า ข้ามแม่น้ำ ไปที่ข้ามด้วยก้อนหิน หรือว่าจะมองเดินไปรอบๆ เฮ้ย เดินไปที่ โดดไปที่ก้อนหินเลย ร่างกายของคุณได้เริ่มกระโดดแล้ว อ้าว <laughs> โอ้ คุณได้โดดไปที่หินแล้วก็ลื่น ขา เข่าคุณหัก และคุณก็ได้หัวฟาดพื้นไปที่หิน แล้วจากนั้นคุณก็จม ค่อยๆจม ค่อยๆจม เออ อนาถจัง ผู้กล้าเราตายอนาถเลย ไหนเดินไปรอบๆสิ คุณได้ฆ่ามันมาแล้ว อ้าว ก็มาที่หินเหมือนเดิมนี่นะ โอเค จะไปซ้ายหรือว่าจะเดินตรง เอาเดินตรงสิรอบนี้ อ่า คุณหลบมันได้ แล้วคุณก็ไปถึงที่ปราสาท โอเค ก็ไปที่ข้างใน เอ๊ะ ไม่ ไม่ต่างกัน ต่างกันออกไปด้วยครับ มีตรงไปเสากันลงข้างล่าง ลงข้างล่างเลยรอบนี้ แน่ๆ อุ๊ย คุณเจอหมา โอ้โห นี่ นี่หมาเหรอ โอ้โห เลี้ยงซะจนใจเกเรเชียว ตีมันหรือตบมัน ตบมัน นี่เนี่ย สเลป แป๊บ ปาบเข้าให้ เป็นไงล่ะ โอ้โห โดนตบกลับ โอ้โห โอ้โห แล้วโดนขังด้วย โอ้ อุ๊ย เจอมังกรแล้ว ตีมันหรือว่าเดินไปทางขวา อ่ะ รอบนี้เดินขวาดีกว่า เออ มังกรได้ปัดหางคุณกระเด็นไปที่กำแพงแล้วคุณก็ตายตรงนั้นแหละ เออ เริ่มใหม่เลย สรุป สรุปเราปราบอะไรมังกรได้บ้างไหมเนี่ย ไหนเข้าป่าซิรอบนี้ เข้าป่า อุ้ย กอบลินปรากฏตัว สู้มันหรือจะหนี สู้สิ หนึ่งในกอบลินได้พุ่งหอกเข้ามาใส่คุณ แล้วคุณก็ตาย เออ เว้ยหนีดีกว่ารอบนี้ เออ หนึ่งในกอบลินได้ปาหอกมาใส่คุณ เข้ากลางกระบาลคุณ แล้วคุณก็ตาย แล้วคุณก็ตะล้มลงอยู่ที่พื้นอย่างอนาถ เออ สรุปคือเข้าป่านี่คือไม่ได้เลยเลยใช่ไหม ไม่ ไม่ถึงภาษาด้วยซ้ำ โอเค นี่แน่ผ่านแล้ว เฮ้ยอยากเดินขวา เดินขวาดิ เออ โอ้ย โดนหินผลักจมน้ำตายนี่เอง ก้อนหินได้มาชนคุณแล้วคุณก็จมน้ำตาย แล้วดาบก็แทงคุณอีกต่างหาก โอ้โห อเนจอนาถอนาถอะไรขนาดนี้ โอ้โอเคมา ตรงไปเลย หลบได้อยู่แล้ว โอเค ไหนลองขึ้นข้างบนสิ เฮ้ย monster ไฟปรากฏตัว โจมตีหรือจะเดินอยู่เฉยๆ ตี ตี ไฟดับ คุณกำจัดลูกไฟ monster ได้ คุณได้เข้าไปที่ห้อง อ่า เจอแล้ว โจมตีหรือเดินขวา เดินขวา เออ monster ได้ เอาหางโจมตีคุณอย่างหนักหน่วง ตาคุณเปิดกว้าง และคุณก็ได้สูญเสียการควบคุมร่างกายของคุณ แล้วคุณก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้โห สรุปจะได้ปราบไหมเนี่ย เอาเอาใหม่เดี๋ยวเราถ้าเรายืนเฉยๆล่ะ เออคุณได้กรีดร้องจากการโดนไฟเผาไหม้ แล้วคุณก็ตาย อ่ะไปที่เสาเลยอ่ะ ฮะตีมัน เอ้ยตายอ้าว สรุปอ้าวมันเป็นเงาเราเองเหรอ โอ้แม่ง เมื่อคุณคิดว่าปราบมันได้แล้วเจ้าเงานั่นก็ได้ควบคุมเงาของคุณแล้วก็ฆ่าคุณ อ่าสรุปเราปราบอะไรมังกรได้ไหมครับ ไปที่ตรงเสาอุ้ยค้างคาวโอ้ย โจมตีจากบนอากาศหรือรอ รอโอกาสสวนกลับ โจมตีจากบนอากาศอ้าว คุณได้ทำการโจมโจมตีค้างคาวแต่ว่าพลาดมันได้ทำการเด็ดหัวของคุณออก แล้วมันก็ฆ่าหัวคุณไปแดก แล้วที่ แล้วสภาพตัวก็อยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ย รอแล้วค่อยโจมตีสวนกลับนี่ คุณได้กำจัดค้างคาว โอเคเข้าที่ห้อง เจอมังกรอีกแล้ว จบ ตีไปก็ตายเดินขวาก็ตาย ตีเอือตัวขาดครึ่ง ไหนลองเดินซ้ายสิรอบนี้เอือ หินได้เข้ามาชิกิ้งทับคุณเข้าอัดกับกำแพงแล้วคุณก็ตาย ไปข้างล่างใหม่สิเออ หมา ตีมันเออ หมามันรวดเร็วมากคุณไม่มีโอกาสเลยแล้วคุณก็ตาย เออสรุปแล้ว continue มันมีไว้ทำอะไรครับ ตีมัน เฮ้ย รอบนี้เหมือนจะได้ อ๋อแกเธอมาฆ่าฉันเหรอ ฮะ เธอ เธอนั้นเธอสวยมากเลยฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเอาดาบของฉันไปฉันเป็นของนายแล้ว ถ้านายต้องการฉัน อ้าว เฮ้ย อ้าวแล้วไหนบอกสวยแล้วทำไมเราเป็นเจ้าสาววะแต่งงานเลย เอ้า เฮ้ย <laughs> เราเราป่องเลยอ้าวสรุปเราเป็นผู้หญิงเหรอ อ้า โอ้ my god <laughs> คุณได้จบเกมนี้แล้วขอบคุณที่เล่นนี่คือหนึ่ง ในสองฉากจบ In Love มีอีกอันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหา เฮ้ยตี ฉันได้ทำการฆ่าราชาเพื่อนาย นายจะให้ยารักษาฉันไหม อ้าวนี่สิไอ้เอาไป <laughs> กิน เอือแล้วกลายเป็นหิน โอ้ แล้วมังกรก็เราพาเราไป อ้าวพาไปไหน คุณชนะดีเอ็นจมน้ำ คุณได้ คุณได้ทำการจบเกมนี้แล้วขอบคุณที่เล่น นี่คือฉากจบที่สอง ก็คือการรักษา โอเค หมดแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับ ทั้งสองฉากจบเลยนะครับ กับเกม Kill The Dragon นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ